สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีใส่โทนนะครับของ Alinco dj vx ยี่สิบ เป็นตัวนี้นะครับ Alinco นะครับเป็น เครื่องแดงนะครับแบรนด์แพนใหม่นะครับหนึ่งร้อยหกสิบ ช่องนะครับ วิธีใส่โทนนะครับการใส่โทนนะครับทำไมถึงต้องใส่โทนนะครับ การใส่โทนคือการใช้งานเป็นกลุ่มนะครับคือป้องกันการเสียงแทรกนะครับนะครับถ้าเรามีสัก สิบคนนะครับสิบคนเราใช้ช่องให้ตรงกันนะครับช่องที่ห้านี้ตรงกันนะครับหรือ ช่องที่สี่นะครับแล้วแต่นะครับเราเลือกมาหนึ่งช่อง ช่องตรงกันโทนตรงกันนะครับเราก็จะสามารถสื่อสารกันได้ภายในกลุ่มของเราเท่านั้นนะครับ คนนอกก็สื่อสารกับเราไม่ได้นะครับอันนี้คือข้อดีของการใส่โทนนะครับ การใส่โทนนะครับมันก็จะมีอยู่สองแบบนะครับก็คือหนึ่งโทนอนาล็อกหรือโทน ซี ที นั่นเองนะครับ สองจะเป็นโทนดิจิตอลนะครับหรือโทน ดี ซี เอส นะครับ ตัวนี้ผมจะมาเริ่มโทนอนาล็อกหรือโทน ซี ที นะครับอันนี้ยังไม่ได้ใส่โทนนะครับยังไม่ได้ใส่โทนอ่ะเรามาใส่โทนพร้อมกันนะครับ วิธีใส่โทนนะครับให้ท่านเลือกมาหนึ่งช่องนะครับหนึ่งช่องอ่าช่องไหนก็ได้นะครับเลือกมา อ่าผมจะเลือกเป็นช่องที่ห้านะครับช่องที่ห้า วิธีใส่โทนให้ทำแบบนี้นะครับ กดฟังก์ชันกดเลขแปดนะครับฟังก์ชันเลขแปดนะครับปุ๊บอ่านะครับเนี่ยมันมาตรงนี้เลยครับเมนูสามนี่ครับ เมนูที่สามนะครับท่าน เนี่ยครับ อ่าเดี๋ยวนะครับอันนี้มันนั้นออฟอยู่นะครับตัวนี้นะครับได้เมนูสามนะครับให้ท่านเลือกนะครับอ่าสมมติว่าท่านมาอยู่ตรงนี้นะครับมันมีอันนี้คือ อ่าโทน T นะครับอ่าก็คือโทนส่งอันนี้ก็คือโทนรับนะครับอ่ามันจะมีสามแบบแต่ทีนี้ให้ท่านใส่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับอ่ะเอาใหม่ไม่ทันนะครับกดฟังก์ชันกดเลขแปด อ่ากดลูกศร อ่า อ่ามาตัวนี้เลยนะครับเนี่ยครับ อาร์ ที ตัวเดียวเลยครับให้ใส่ตัวเดียวนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ท่านปรับหมุนน็อบข้างบนเนี่ยครับปุ๊บ อ่าอันนี้ มันโทนแรกมันหก อ่า สิบสองจุดห้า นะครับอ่าบางเครื่องไม่มีนะครับบางเครื่องมันจะเริ่มหก หกสิบเจ็ดนะครับหกสิบเจ็ดนะครับอ่าท่านก็ปรับไปนะครับเนี่ยครับปรับไปเลือกมาหนึ่งโทนนะครับโทนไหนก็ได้อ่ามันมีประมาณห้าสิบโทนนะครับผมสมมุติเอาเป็นเจ็ดสิบเจ็ด ได้เจ็ดสิบเจ็ดและกดฟังก์ชันยืนยันครับปุ๊บอ่ามันจะขึ้น ซี ที เห็นไหมครับเสร็จแล้วกด exit ออกมาอ่าเห็นไหมครับก็คือเรียบร้อยนะครับนี่คือการใส่โทน อ่า ซี ที หรือโทนอนาล็อกนะครับ อ่าต่อไปนะครับต่อไปเรามาใส่โทน อ่ ดิจิตอลนะครับหรือโทน ดี ซี เอส นะครับก็ทำเหมือนเดิมครับกดฟังก์ชัน กดเลขแปดครับปุ๊บอ่าอันนี้มันโทน ซี ที เห็นไหมครับมันขึ้น ซี ที ให้กดดอกจันไปหนึ่งทีครับปุ๊บอ่ามันจะมาโทนอ่าดิจิตอลนะครับตัว N จะนำหน้านะครับนี่ครับเป็นดิจิตอลนะครับอ่าให้ท่านเลือกท่านให้ปรับ knob นะครับปุ๊บหนึ่งทีนะครับปุ๊บอันนี้โทนพิเศษอ่า เป็นโทนพิเศษนะครับของ อ่าเครื่องนะครับอ่าทีนี้ โทนมาตรฐานของทั่วไปนะครับก็จะเป็นโทนที่สองโทนที่สองนี้ก็จะเป็นโทนอ่าสองสามนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูอ่าชาร์ตก่อนนะครับอ่าสองสามนะครับ อ่าตัวนี้เลยนะครับนี่ครับ อ่าโทนตัวเนี่ยโทนผมให้ดูก่อนนะครับที่ผมถ่ายมาเนี่ยก็คือ โทนที่สองก็จะเป็นโทนที่หนึ่งของมาตรฐานทั่วไปก็คือสองสาม สองห้า สองหกอะไรเนี่ยแบบนี้นะครับอ่าอันนี้มันไม่บอกโทนมาครับมันบอกเป็นตัวเลขนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอีกที นี่ครับมันจะเป็นตัวนี้นะครับมาตรฐานทั่วไปก็คือหนึ่งก็คือสองสามอันนี้มันไม่ใช่นะครับหนึ่งไอตัวตัวเมื่อกี้เนี่ยมันไม่ใช่เพราะมันเป็นเป็นโทนพิเศษนะครับ อ่าฟังก์ชันอ่าเลขแปดนะครับปึ๊บ อ่านะครับอันนี้มันเป็นโทนอ่า ซี ที อยู่ให้กดตัวนี้ครับปึ๊บอ่ามันจะมาอันนี้เป็นโทนหนึ่งของเขาเห็นไหมครับ อ่า เลื่อนขึ้นนะครับอันนี้ปรับปึ๊บ อ่าเนี่ยเป็นโทนหนึ่งโทนหนึ่งของเขาเนี่ยครับ นี่ครับศูนย์ศูนย์เป็นหนึ่งนี่เห็นไหมครับหนึ่งมันก็จะเป็นตัวนี้เลยครับนี่ครับ อันนี้ครับ อ่าสองสามนี่เห็นไหมครับอ่าสองสาม แล้วก็ปรับไปเรื่อยๆครับนี่เลือกเลือกมาหนึ่งโทนอันนี้มันไม่บอกเป็นตัวเลขมานะครับอ่าตัวอ่าตัววอทั่วไปเขาจะบอกเป็นตัวเลขมาให้แต่ตัวนี้เราต้องใช้เทียบเอานะครับเราต้องใช้เทียบเอานะครับนี่ครับเลือกมาหนึ่งโทนครับได้โทนที่ต้องการและให้กดฟังก์ชันหนึ่งทีครับปุ๊บอ่ามันจะขึ้น ดี ซี เอส เห็นไหมครับกดออก อ่าเห็นไหมครับ อ่าเป็นโทน ดี ซี เอส นะครับก็คือโทนดิจิตอลนั่นเองนะครับปิดโทนให้ทำแบบเหมือนเดิมครับกดฟังก์ชัน กดเลขแปดครับปุ๊บอ่านะครับอันนี้มันเป็นอ่า ดิจิตอลอยู่นะครับปิดโทนก็ กดดอกจันครับดอกจันปุ๊บอ่าให้เป็น off เห็นไหมครับ ได้ off แล้วก็กดฟังก์ชันหนึ่งยืนยันครับปุ๊บอ่าให้มันหายเห็นไหมครับก็คืออ่าใช้งานช่องปกติได้เลยนะครับอ่าสังเกตดูนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยครับมันจะใส่โทน ซี ที เห็นไหมครับอ่านี่ครับแต่อันนี้ถ้าโล่งๆอย่างนี้คือไม่มีโทนนะครับอ่าวิธีสังเกตนะครับ ครับการใส่โทนก็ไม่ยากนะครับลองไปทำดูนะครับอ่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ